สรุปสุดท้ายเรื่องนะครับท่านเรื่องเป็นการเรื่องท่านเกิดประโยชน์
สวัสดีค่ะเช้านี้ที่สกลนครนะคะพี่น้องค่ะ
นะครับเป็นนิทานพระอาทีนะครับเป็นคติธรรมให้พี่น้องในดงในโลกกันในสำหรับวันนี้เนาะเอาขอบคุณพี่น้องว่าต้องที่ว่าพี่น้องสกลนครที่บ่อยของเราทุกท่านที่จริงแล้วก็อยากล่ำสวยแต่เป็นสิ่งของพี่น้องครับท่านกันคือว่าวันนี้ระยะทางการเดินทางของลูกหลาน
หนา วหนาว สิบสิบเอ็ดองศานะคะทุกคนหนาวค่ะ สิบสิบเอ็ดองศาพี่น้องค่ะ ตอนนี้บรรยากาศกำลังเต้ยลานะคะทุกคนค่ะ เราจะเต้ยลาหมอลำพากันใส่เสื้อกันหนาวเบิดค่ะพี่น้องค่ะ ขออภัยในความบ่สวยงามนะคะเพราะว่า
ระเบียบวาทะศิลป์กับไก่พอสมควรนะครับที่ต้องไปรับใส่พี่น้องกับงานฉลองศาลาการเปรียญสมโภชหนึ่งร้อยปีนะครับอยู่ที่วัดป่า
เอองานเขาเหลือหลายเนาะพี่น้องเนาะเขาต้องรักษาสุขภาพเนาะ รักษาสุขภาพไว้ก่อนนะคะเนาะ จะเซฟเอาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่า
วัดทานเรือ
เป็นจังใดนะคะ
นะครับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
นี่ค่ะ
เอาไว้โอกาสหน้าฟ้าไม่พี่น้องครับปีนี้ลูกหลานได้มีโอกาสได้มาหาอีกนะครับคงสิทำให้พี่น้องในเมืองแจงสวยของคนนี้อยู่นะครับแต่ว่าวันนี้ด้วยสภาวะอากาศเย็นน้ำและกับพี่น้องหลายท่านหลายคนนะครับอยู่เป็นแห้งใจห่างขาดความสวยงามไปด้านหน้าเวทีในบริกขอกราบประทานอภัยครับ
เสื้อกันหนาวนะคะ คอลเลกชันแต่ละคนนะคะ แบ๊วมากเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่นะคะ อ้าวหลวงพ่อก็ไม่ใช่เสื้อกันหนาว หลวงพ่อก็ไม่ใช่เสื้อกันหนาวไปบิณฑบาต
เอาพี่น้องเวลาเตยบ่หลายครับคงสิเตยส่งทางพี่น้อง
ไปบิณฑบาตเนี่ยเมื่อเช้ามาใส่บาตรว่า
จากสีหาผลงานก่อนล่ากันแล้วกันเนาะส่งทางพี่น้องกันแล้วกันครับ
มีความนะคะ อันนี้เขาถุงเท้า
เริ่มงานก่อนล่ากับพระเอกเสียงแจ๊สพระเอกแพทที่รพันธ์นะครับพร้อมกับพระเอกเสียงสะอ่อนแม่เดี่ยวพงศธรมอบความสุขพี่น้องในช่วงนี้ครับ
เออ
แยกทางเพราะห่างเหิน
คอลเลกชันนะ อ้าวคอลเลกชันหน้าหนาว คอลเลกชันหน้าหนาว
ไม่หนาวเลยสักนิดเดียว
<laughs> แน่นอนมันข้อเอาถุงมือไหมว่าหนาวแขนครั้งนี้บอก
คือไม่หนาวค่ะ
ไม่หนาวเลยเหรอ
ไม่หนาวเลยอ่ะ
ลีลาอุ้ยชุดน่ารักมากเลย
ใส่ไปงั้นแหละ
เป็นชุดน่ารักมากเลยมีโบด้วย
เออ
เออ
คือสีผ้า
หนาวไหมคะ หนาวไหมคะ <laughs> บรรยากาศเตยลานะคะทุกคน สิบเอ็ดองศา เออสวยมากเลย บ้านแม่ก็ได้คนงามแท้ก็ได้คนมิ่งงามแท้ <laughs>
ขอบคุณคุณแม่นะครับ อยู่ไกลเขานั้นไกลเพียงขอยืมคำพูดให้มารำพัน เพราะว่าความรักของเราในปัจจุบัน
เตยล่าเขาก็ยังเหลือหลายอยู่ค่ะพี่น้อง เลิศหลาย
ในวันที่ไกลห่างตา
หนาว อ่า <laughs> โอ้ยโอ้ยดอกกุหลาบสวยมากเลย เออ ขอบคุณค่ะ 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 สวยมาก อย่าลืมไปเบิ่งเจ้าของในคลิปเด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะ